ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางช่องเกษตรบันเทิงศิลป์ครับ ครับ สำหรับ คลิปนี้นี่ จะพาท่านผู้ชม มาเบิ่งชีวิตแต่ละวัน ของอีสานบ้านทุ่งครับ ซึ่งชีวิต เมื่อเข้าฤดูแล้งแล้วเลย ค่อนข้างจะ เขียวตั้งแต่โพนบักพริกครับ แต่ว่าทุ่งหญ้านี่สีน้ำตาลล้วนๆครับ บ่ฮู้ว่า งัว ซึ่งเลี้ยงไว้นี่ มีหญ้า พอเพียง สำหรับแต่ละมื้อ ซึ่งงัวแต่ละตัวนี่ เฉลี่ยแล้ว อาหารการกินนี่ สำหรับหญ้านี่ครับมื้อละ30กิโล ต่อวันครับ ซึ่งสภาพหญ้าครับ เขียวแบบนี้แหละครับเขียวแห้งๆ หญ้าก็เอาตัวรอดคือกันครับ ชีวิตใดเอาผ่านฤดูร้อน ของท้องทุ่งอีสาน ได้นี่ ถือว่าประสบความสำเร็จครับ ซึ่ง ช่วงนี้นี่ โลกค่อนข้างจะหมุนใส่ ดวงอาทิตย์เต็มที่ครับ งัวก็เกือบสู้บ่ได้แล้วครับ ไคแน่แต่บ่ คือควายปานใด ซึ่ง สู้กับแดดได้ครับนี่แดด กำลังพลบค่ำครับ อีตะเว็นยังลอยสูงอยู่ ครับให้พี่น้อง เบิ่งบรรยากาศท้องทุ่งอีสาน ไปเรื่อยๆ ครับ ครับ สำหรับชีวิต ของท้องทุ่งอีสาน ฤดูแล้ง ส่วนมากแล้วก็สิผูกพันกับการเกษตรครับ บ่ว่าจะเป็นโพนบักพริกปลูกหอม กระเทียม ซึ่งพืชเหล่านี้ครับส่วนมากก็สิอยู่ในครัวในเรือน เป็นสิ่งที่ขาดบ่ได้ครับ ซึ่ง การอยู่กิน ของคนอีสานนี่ กินง่ายๆครับ ค่อนข้างจะบ่ยุ่งยาก บ่สลับซับซ้อนปานใด มีงัวกับควายแหน่อยู่นำคอกอยู่ใต้ถุนบ้าน ปลูกกกกล้วยไว้แหน่จักหน่อยหนึ่ง บ่มีข้าวกินหรือเบื่ออาหารพอได้กินกล้วยนี่ล่ะครับ ซึ่งฤดูแล้งนี่กล้วยก็เอาตัวรอดคือกันครับ เก็บน้ำไว้กับลำต้น ถ้าต้นใดใหญ่ ก็มี สิ่ง กักตุนน้ำไว้ สำหรับความอยู่รอด ฤดูแล้ง สำหรับงัวนี่ อย่างน้อย ก็ได้มูล ของงัวนี่ใส่บักพริกแล้วครับ ซึ่งลักษณะการเขียวแบบนี้นี่ นี่แหละครับผลพลอยได้ สำหรับมูลงัวมูลควาย ใส่โพนบักพริก อย่างหน่อยนี่ ก็จะได้บำรุงดินเป็นเต็มตัวครับ สองตายาย มีงัว 3-4 โตว มีโพนบักพริกโพนหนึ่ง ส่ำนี้ก็มีความสุขครับพี่น้อง สำหรับ การใช้ชีวิต จาก ที่เกิดมา จนถึง อายุมากขึ้น ความผูกพัน ตั้งแต่มื้อเกิด จนฮอดมื้อสุดท้าย สิ่งเหล่านี้ มันลงเข้าไปในเลือดแล้วครับมันอยู่ในสายเลือด ภาษาฟุตบอลว่า นี่ก็เป็นการถนอมอาหารครับ มีแดด พริกสุก ตากไว้ครับ ตากไว้เฮ็ดพริกแห้ง คือพริกป่นบ้านเฮาล่ะ แดดแรงครับช่วง มีนาเมษาสำหรับ ถิ่นอีสานนี่ ตั้งแต่กล้วยก็ยังเรียบร้อยครับนี่หักเลยหักกลางเลยครับ นี่ เพราะว่าน้ำมัน มีหน่อยครับ กล้วยก็ต้องการความเอาอยู่รอดของเพิ่น ถึงหน้าแล้ง แต่ว่าน้ำก็พอมีครับพอได้ รด พริก ที่ซึ่งปลูกไว้ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ จากเช้า ไปหาแลง ระยะเวลา 12 ชั่วโมง ยามมื้อแลงนี่ก็นอนติ 12 ชั่วโมงก็อยู่ประมาณนี้ครับ ชีวิตประจำวัน ของคนอีสาน ง่ายๆ แต่ว่าสำหรับท่านใดบ่มีหนี้มีสินนี่ สบายใจครับ ทำแล้วมีความสุข แต่ว่าคันหนี้ มาไล่ดากเห็นเรียบร้อยครับ โดยเฉพาะ 31 มีนานี่ เป็นมื้อสุดท้ายการใช้หนี้ธ.ก.ส. บางท่านบางครัวเรือนอาจจะมีความเคียดแค้นครับ เทิงเครียดเทิงแค้นว่าบ่มีเงินนี่ล่ะสิใช้หนี้เพิ่น ใจเย็นๆครับ เดี๋ยวก็ผ่านพ้นไปฤดูแล้ง เมื่อถึงฤดู ทำนามาฤดู ปลูก พืชต่างๆก็จะเขียวขจี จิตใจก็จะมีความสุขขึ้นครับ ครับ ดูบรรยากาศยามเย็นก่อนนอนครับ